โลโลตลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า กันอีกแล้วนะครับพบกับเทรเวอร์คนเดิมครับเพิ่มเติมคือวันนี้เรามาอยู่กันที่อู่ช่างอั๋นนะครับผมนะเรานัดช่างอั๋นว่าวันนี้เราจะมารับรถนะครับแล้วก็สั่ง Isuzu D-Max ไปนะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับทุกคนเราจะมากวนตีนช่างอั๋นนะครับผมเพราะว่าเราจะมาจ่ายช่างอั๋นแค่ครึ่งเดียวเว้ยอ่าเราซื้อสดนะแต่เราจะจ่ายแค่ครึ่งเดียว <laughs> กวนตีนช่างอั๋นดูซิว่าช่างอั๋นจะเป็นยังไงนะครับผม เอาล่ะก่อนอื่นเลย เรียกช่างอั๋นมาก่อน ช่างอั๋น ช่างอั๋นโว้ยอยู่หรือเปล่า ใครมาเรียกเราวะ โอ้ไอเทรเวอร์นี่เองว่าไงเทรเวอร์มารับรถใช่ไหมใช่แล้วช่างอั๋น แต่พอดีเออผมมีตังค์แค่ครึ่งเดียวเองอะทำไงดีอะอ่ามีตังค์ครึ่งเดียวแกก็ไปเอาอีกครึ่งนึงมาให้ฉันสิวะตังค์ผมหมดแล้วดิช่างอั๋นผมมีตังค์แค่นี้จริงๆอะผมจ่ายได้แค่ครึ่งเดียวอะช่างอั๋นลดให้ผมได้หรือเปล่าอะลดไม่ได้เว้ยนี่มันรถใหม่ไม่ใช่รถมือสองเอางี้ละกันฉันอุตส่าห์ใส่ของแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วโอ้โหอุตส่าห์ลดราคาให้ตั้งเยอะแกมีเงินครึ่งเดียวใช่ไหมงั้นแกไปแค่ครึ่งคันพอ ฮะครึ่งคัน ครึ่งคันแล้วมันจะวิ่งยังไงอะช่างอั๋นเออน่าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรออยู่นี่เดี๋ยวไปเอามาให้แหมมีตังค์ครึ่งเดียวงั้นเอาไปครึ่งคันแล้วกันนะ อ่ะนี่ รถครึ่งคัน น่าจะถูกใจ <laughs> ไอเทเวอร์ มาละ รถครึ่งคันของแก มีตังค์ครึ่งเดียวงั้นเอาไปครึ่งคันโอ้โหช่างอั๋น <laughs> ช่างอั๋น ช่างอั๋นเอาจริงเหรอ ช่างอั๋นเอาจริงเหรอเนี่ยเออดิไอเทเวอร์ก็แกบอกว่ามีเงินครึ่งเดียวงั้นก็เอาไปเลยครึ่งคันโอ้โหช่างอั๋นแล้วครึ่งคันมันวิ่งได้เหรอโอ้โหดูดิ <laughs> ทุกคนดูดิครับ <laughs> ครึ่งคันจริงๆ ครึ่งคันจริงๆดูดิ ตัดไปครึ่งคันจริงๆเลยครับผม ดีนะยังเหลือช่วงล่างให้หน่อย <laughs> ช่างอั๋น ช่างอั๋นกวนตีนปะเนี่ยแม่งแหละเทเวอร์กวนตีนกูก่อนอ่ะจ่ายมาเลยครึ่งคันโครงการคนละครึ่งโอเคโอเคโอ้โห ช่างอั๋นกวนกวนตีนกลับครับผม <laughs> และนี่ก็คือรถครึ่งคันนะครับ อ๋อปกตินี่เราเจอรถแบบว่า ครึ่งคันแบบครึ่งข้างหน้านะครึ่งข้างหลังอะไรอย่างงี้ อันนี้ครึ่งข้างๆครับผม ด้านข้างนี่คือหายไปหมดเลยเนี่ยเป็นรถครึ่งคันจริงๆว่ะ <laughs> ไหนขอขอลองขับหน่อยดิ มันวิ่งได้เหรอ เอ้ยมันวิ่งได้ว่ะช่างอ่านมันเอาอะไรวิ่งวะเครื่องยนต์มันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ <laughs> มันเอาอะไรวิ่ง เออดูดิวิ่งได้นะครับผม เออทำเป็นเล่นไปเนี่ยคนดูบอกอยากดูรถแปลกๆนี่ได้รถแปลกๆมาจริงๆด้วยนะครับ โอ้โหเนี่ยถ้ามองแบบนี้ก็มันก็เหมือนรถเต็มคันนะทุกคนแต่พอมองอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เป็นรถครึ่งคันครับผม ไหนมาดูซิ มันแต่งอะไรได้บ้างครับผม เจ้าคันนี้นะฮะ อันดับแรกเลยเปลี่ยนล้อได้ด้วยนะครับผม เฮ้ย ผมใส่ล้ออะไรดีอะตอนนี้ใส่ล้ออะไรก็ไม่รู้นะครับผม ผมใส่ล้อเป็น ที อี ได้ไหม เปลี่ยนใหม่อ่ะ เออ เป็น ที อี ได้ด้วย เฟี้ยวฟ้าว เปลี่ยนล้อได้นะครับผม ล้อนี่ยังมีสี่ล้ออยู่นะ ดีนะไม่มีครึ่งเดียวอ่ะ <laughs> ถ้ามีแค่ครึ่งเดียวนี่ฮาเลยนะครับผม มีอะไรอีกอ่ะ มีท่อ ท่อเปลี่ยนได้อ่ะ ท่ออยู่ฝั่งนี้ครับผม อ้าว อ๋อ นี่ไง เปลี่ยนแล้ว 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 จิวหน้า จิวหน้านี่มันไปแต่งตรงไหนของโลกวะ <laughs> อ๋อ เอา เอา เอาฝาท้ายออก ฝากระโปรง ฝากระโปรงคาร์บอน อันนะ เดี๋ยว <laughs> เครื่องมันมีอยู่แค่นี้เลย อันนี้มันเป็นรถขับเคลื่อนด้วยพลังงานเทอร์โบนะครับผม <laughs> ไปแล้ว เฟนดง fender นี่ fender เอาออกได้ด้วย เออ เฮ้ย ไหนๆก็มาครึ่งคันแล้ว ประตูประตูเอาออกไปเลยดีไหม <laughs> อัปเกรดเครื่องยนต์ได้อีก เบรกก็อัปเกรดได้ครับ ช่วงล่างอัปเกรดได้หมดนะครับผม สุดยอดจริงๆอ่ะ เปลี่ยนสี สีอะไรดี สีขาวดีกว่า รีมูฟออกไปเลย <laughs> ไหนๆมาสักขนาดนี้แล้วนะ รีมูฟออกไปเลยนะครับ โคตรเฟี้ยวครับงานนี้ มี วีแตนด้วย มี วีแตน วีแตนปรับ ปรับ ปรับให้เตี้ยลงกว่าเดิมอีก โหลดต่ำ เออ ครึ่งหนึ่งไม่พอยังโหลดต่ำได้อีก โอ้โห เป็นไง เฟี้ยวฟ้าว <laughs> มันกลายเป็นรถอะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เสียงโบมาเต็มครับผม ไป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  ลองวิ่งดู ลองวิ่งดู รถครึ่งคันครับ รถครึ่งคันครับ โอ้โห ดูดิ วิ่งสองร้อยกว่า <laughs> ดูภายใน โอ้โห ดูภายในครับ มันช่างโล่งซะเหลือเกิน <laughs> ประตูด้านข้างก็ไม่มี โอ้โห นี่มันรถแบบว่าสุดแปลกแหวกแนวนะครับผม ไปเว้ย ไปเว้ย โอ้ย ตูดรถ <laughs> โอ้ย โอ้ย ขับรถชนก็แล้วเรียบร้อย รถ รถ รถเราเป็นไรป่าวะเนี่ย <laughs> และนี่ก็คือรถครึ่งคันนะครับผม ครึ่งคันจริงๆ เอา teleport เข้าไปเลยได้ไหม ไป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  โอ้ สุดยอดครับ รถครึ่งคันครับผม <laughs> เฮ้ย มันต้องเอาไปแข่งแล้วทุกคน ผมว่าปิดรถบนถนนก่อนดีกว่า เออ ปิดรถบนถนนไปเลยนะครับ เอาพอกดซ่อมรถปุ๊บประตูมันกลับมาอีกว่ะ <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเราไปซิ่งกันสักรอบนึงครับผมนะมันต้องเอามาแข่งแล้วครับจังหวะนี้ มาครับพร้อมลุย พร้อมลุย three two one let's go ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ แข่งกับรถอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไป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  let's go let's go ยาวไป แซงครับแซงครับจังหวะนี้รถครึ่งคันแซงรถครึ่งคันแซงเฮ้ยมอไซค์มอไซค์ <laughs> ทำไมไม่หลบแล้วพี่ ไปแล้วมอไซค์มันไล่ยิงผมแล้วไปครับผมจังหวะนี้เราเอารถครึ่งคันซิ่งกันต่อครับผมไปครับยาวไป ยาวไปยาวไปเฮ้ยแหกโค้งแหกโค้งแหกโค้ง <laughs> โอ้ย แหกโค้งยาวเลย ไปต่อไปต่อ โอ้ยรถเรามันแรงจริงว่ะ รถครึ่งคันครับผม ใครมันขอมาวะเนี่ย <laughs> อยากอยากรู้จังว่าใครขอมานะครับ ไปครับจังหวะนี้เลี้ยวขวาครับผม อ่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เย้ตรงไปครับรู้สึกว่ารถเรามันจะเลี้ยวยากนะครับผมเพราะว่า มันเป็นรถครึ่งเดียวนะครับมันก็เลยหนักไปข้างเดียวนะครับเวลาเลี้ยวมันเลยไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่นะครับ เวลาเลี้ยวมันก็เลยแบบไม่ค่อยจะเลี้ยวนะ แวบโอเคไปเว้ยไปเว้ย สบายสบายครับ อ่าอย่าไป <laughs> ขำดีว่ะ รถครึ่งคันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีตังค์แบบว่ามีแต่แค่ครึ่งเดียวนะครับเขาก็จะขายรถแค่ครึ่งคันนะครับผม <laughs> จ่ายแค่ครึ่งเดียวพอ วิ่งสองร้อยกว่าเลยนะครับ นี่ขนาดขับเคลื่อนด้วยพลังของเทอร์โบอย่างเดียวเนี่ย <laughs> เพราะว่าเครื่องมันไม่มีแล้ว มันมีแต่เทอร์โบนะครับหมุนอยู่ตอนนี้เวลามันเป็นรถครึ่งคันแล้วเนี่ยมันมันมันเบรกค่อนข้างยากด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยวยากมาก รถมันไม่ยอมเลี้ยวเนี่ยมาเว้ยไปเว้ย อย่าไปอย่าไปพี่น้อง มีเฮลิคอปเตอร์แบบว่าบินตามด้วยนะครับถ่ายทอดสดไปยังช่องสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดนะครับผมไอ้ช่องสิบเอ็ดมันยังมีอยู่ป่าวะ <laughs> ผมไม่เคยดูทีวีเลยนะช่วงนี้ เลยไม่รู้ว่ามันมีช่องอะไรบ้างเดี๋ยวนี้นะครับปกติช่วงนี้นี่ผมดูแต่ Netflix เนี่ยทีวีแบบว่าช่องปกตินี่ไม่ได้ดูเลยนี่เส้นชัยอยู่ด้านหน้าครับผมและจังหวะนี้ครับยามาตั้มเข้าอันดับหนึ่งไปที่เรียบร้อยโอ้โห <laughs> นี่ก็คือรถครึ่งคันนะครับดูภายใน แม่ช่างอั๋นตัดจะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย ดูดิขนาดจอตรงกลางยังเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ <laughs> ให้ตายเถอะ และนี่ก็คือรถครึ่งคันนะครับที่เราไปกวนตีนช่างอั๋นนะครับผม สุดยอดสุดยอดเฮ้ยผมว่าเอาไป drag ดีไหมทุกคนนะไปลอง drag ดูบ้างนะครับดูซิว่าจะไปสู้คนอื่นไหวหรือเปล่านะครับ เรามีแค่พลังแห่งเทอร์โบเลยครับผมเพราะว่าดูเครื่องยนต์เราดิ เครื่องยนต์เรามันหายไปแล้วนะครับมันเหลืออยู่ครึ่งเดียวเอง เพราะฉะนั้นแล้วก็มันก็จะกลายเป็นรถนะครับ ขับเคลื่อน ด้วยพลังแห่งเทอร์โบนะครับผมเฮ้ยผมอยากท้าคันนี้ว่ะ ดูเครื่องมาดิ ดูดูเครื่อง <laughs> เครื่องใหญ่มาก นี่เอาเครื่องรถบรรทุกมาใส่หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหถ้าจะแบบว่าเหยียบทีนี่แบบว่า รอยกกันเลยทีเดียวนะ นี่ผมอยากท้าคันนี้ ผมท้าคันนี้แข่งได้ป่าวะเดี๋ยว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  ลงไปท้าคันนี้ดิ นี่ challenge เลยครับไปครับไปครับโอ้ยเจอรถแรงว่ะทุกคน <laughs> เจอรถแรงเข้าแล้ว มา มามาดูซิว่ารถครึ่งคันปะทะรถเก๋งเครื่องโคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับใครจะชนะนะครับผม เบิร์นยางก่อนเบิร์นยางก่อนอ่า สาย burn สาย burn โอเคครับ มาครับพร้อมลุย three two one go <laughs> ยกล้อเลย <laughs> โอ้โหสุดยอดออกตัวยกล้อครับแต่ว่าโอ้โหตามไม่ทันว่ะ โอ้ตามไม่ทันน่ะ โอ้มันแรงเกิน โอ้ดูมันบินไปนู่นแล้ว <laughs> มันแรงเกินน่ะ เราออกตัวยกล้อก็จริงนะทุกคนแต่แบบ ดูดิ มันมันมันยกล้อแล้วมันก็เสียจังหวะไปนิดนึงนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดในความแรงนะครับดูดูยกล้อ three two one go นี่ <laughs> ออกตัวยกล้อ ผมว่าต้องออกตัวธรรมดาว่ะมาถึงจะทันนะครับเพราะว่ารถเรามันตั้งหลักค่อนข้างยากนะครับผม เฮ้ยโอ้โหเครื่องบิน มันทำไมมา spawn อยู่นี่วะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปท้าคนอื่นแข่งก่อน ท้ารถแรงๆหน่อยดิไหนไหนขอดูดิ นี่คันนี้คันนี้ ท้าคันนี้ก่อน นี่ท้าเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวพอถึงคิวเราปุ๊บก็ได้เวลาแข่งนะครับผม ตอนนี้ก็รอคิวไปก่อน โหเมื่อกี้เสียเซลล์มากเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะเสียจังหวะในการออกตัวนะครับถ้าเกิดออกตัวดีกว่านี้นิดนึงเนี่ยผมบอกเลยว่ามีชนะแน่นอนนะครับผม มาครับเดี๋ยวเราจะออกตัวแบบธรรมดานะครับผม ไป โอ้โหล้อฟรีนานจังเลยสับสามสับสี่สับห้ามาแล้วครับผมจังหวะนี้แซงแซงแซงเรียบร้อยโอ้โหแรงจัดครับนี่นี่นี่คือพลังของเทอร์โบ <laughs> สุดยอดพลังแห่งเทอร์โบนะครับผม เครื่องยนต์เราไม่มีแล้วไงเราเหลือแต่เทอร์โบ <laughs> แรงจริงว่ะแรงจริง แรงจริงครับไม่ได้โม้นะแรงจริงๆครับ โอ้โหแน่นอนแน่นอน จังหวะออกตัวเราช้าไปหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดเราออกตัวดีนิดนึงนี่บอกเลยว่า เจ๋งสุดๆนะครับนี่เดี๋ยวเราไปท้าคนอื่นก่อน เอ้ยเครื่องบินมาอีกแล้วโอ้โห มันทำไมมันสปอนแบบนี้วะไม่เข้าใจ ไหนไหนไอ้คันนั้นไปไหนหรอ นี่นี่ไอ้นั่นมาแล้วไอ้นั่นมาแล้ว มันมาแล้วทุกคนมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปท้ามันแข่งครับผม นายนายแล้วขอท้านายแข่งหน่อย <laughs> เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ ดูซิว่าเราจะตามเขาทันหรือเปล่านะครับผม เอาไอ้สองคันนี้จะได้แข่งกันไหมเนี่ยอาจจะได้ปล่อยตัวนะครับผมจังหวะนี้ไอ้เขียวกับไอ้เหลืองครับใครจะชนะครับ จังหวะนี้ไอ้เหลืองนำโด่งนะครับผม น่าจะไอ้เหลืองชนะนะครับผม ตอนนี้รอคิวครับรอคิว แหมรถครึ่งคันมันต้องมีสาวๆมาซ้อนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวหาบริการมาก่อนก่อนที่จะ spawn บริการนะครับเราจะต้องเลือกอาวุธให้บริการก่อนนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องเลือกเป็นมือเปล่านะครับผมจากนั้นเราก็ spawn random เลย random บริการมาสักสี่คนนะครับผม มาขึ้นมาขึ้นมา ดูดิว่ามันจะนั่งกันยังไง <laughs> ดูดิรถครึ่งคันนะครับจะนั่งกันอย่างไรนะครับเอ้ยว่าไปมันนั่งได้นะน่ะ เออทำเป็นเล่นไป มันนั่งได้น่ะ <laughs> โอเคครับ มาครับ burn ยางก่อน ผมว่า burn ยางออกตัวน่าจะ น่าจะแบบว่าอันนี้ดีนะ น่าจะดีกว่าออกตัวแบบยกล้อนะ มา พร้อม ที่ two one ไป โอ้โห ออกตัวยกล้อไปครับจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหตามไม่ทันว่ะ ตามไม่ทันจริงๆครับ เอ๊ะมันทำไมแรงขนาดนั้นวะน่ะ โอ้มันปลิวไปนู่นแล้วทุกคน <laughs> เราไปมั่ง
Top of the food chain.
โอ้ ไปกันเลย ยาวไป
What the heck?
อืออือ
What, have you been on the wacky backy?
แรงจัดประหลัดบอก และนี่ก็คือรถครึ่งคันนะครับผม แรงจริงครับแรงจริงแต่ว่ายังสู้ไอ้คันนั้นไม่ได้ว่ะ ไอ้คันนั้นมันแรงกว่าเราเยอะเลยครับ
Oh my lord!
ไปครับผม เนี่ยใครแบบ ว่าอยากดูรถแปลกๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม
You're driving like a foreigner.
เดี๋ยวผมจะไปหารถแปลกๆมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ
Keep your focus, Trevor.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
What the heck?
ไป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  ถึงจะเป็นรถครึ่งคันนะครับแต่ก็ยังสามารถนั่งได้สี่คนอยู่ดีนะครับผม <laughs> นี่เดี๋ยวเรามาดู top speed ของรถครึ่งคันกันดีกว่านะครับ มาดูซิว่ารถครึ่งคันของเราเนี่ย จะเร็วแรงสักขนาดไหนเชียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับความเร็วแบบเก้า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 นะครับผมนะ ทุกอย่างผมจะปรับเก้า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 หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น torque นะหรือว่าแรงม้านะครับ คอยดูสิคราวนี้ ด้วยพลังของ super turbocharge นะครับ <laughs> ดู เรามีเครื่องยนต์แค่ครึ่งเดียวนะครับ นี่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 เห็นไหมเรามีเครื่องยนต์แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ามีเทอร์โบลูกใหญ่มากนะครับผม นี่ใหญ่จริงๆครับเทอร์โบนะครับด้วยพลังแห่งเทอร์โบครับผมมาดูซิว่าเราจะแรงแค่ไหนนะครับ three two one go ไปกันเลย จังหวะนี้ครับสับหนึ่งครับสับหนึ่งอยู่นะครับเพราะว่าเกียร์เรามันโอ้โหยาวมากเลยครับ ไปนะครับผม วิ่งกันด้วยสี่ร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยไปแล้วแปดร้อยไปแล้วเก้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและนี่ก็คือรถครึ่งคันนะครับผมรถครึ่งคันครับโครงการคนละครึ่ง พันสามร้อย พันสี่ร้อย พันห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้รอบไป พันเจ็ดร้อย แล้วครับผม พันแปดร้อย พันเก้าร้อย สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย และข้างหน้าครับตูม รถหายไปเลย <laughs> โอ้โหแรงจัดประหลัดบอกครับผม แรงจริงแรงจริงรถหายไปเลยเดี๋ยวสปอนรถกลับมาก่อน <laughs> และนี่ก็คือรถครึ่งคันนะครับ ก็ต้องขอบคุณ Random ดี ซี ด้วยนะครับที่ไปตัดรถให้นะครับผม <laughs> กลายเป็นรถครึ่งคันไปเลยนะครับผม ก็ใครอยากดูรถแปลกๆนะครับผมก็จะพยายามหามาให้ดูกันนะครับอยากดูรถแบบไหนนะครับสไตล์ไหนนะครับเม้นบอกมาได้เลยนะครับรถสะเทินน้ำรถสะเทินบกรถบินได้รถอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาช่างอั๋นแล้วก็ให้ช่างอั๋นจัดการให้นะครับผมนี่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 ปรับให้ยางมันเท่ากันนะครับอ่าให้มันกลายเป็นมอไซค์ไปเลยนะดูซิว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าไปครับผมจังหวะนี้เฮ้ยวิ่งได้ว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยเป็นมอไซค์เลยครับงานนี้โอ้โหความความความถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้ครับแต่ว่ามันจะคว่ำเอาเนี่ยเฮ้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 ยได้เรื่องได้เรื่องกลายเป็นมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับผมอ่านี่รถครึ่งคันครับรถครึ่งคัน <laughs> เฮ้ยผมว่ามันโคตรแปลกเลยว่ะแหวกแนวดีครับแนวนี้เนี่ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้แต่เลี้ยวทีนี่บอกเลยว่าหันหันษาแน่นอนนะเวลาเลี้ยวนะดูดิ <laughs> โอ้ย ตกน้ำจนได้นะผมว่า <laughs> ตูมนั่นไงเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวทำเป็นรถดำน้ำดีไหมทุกคน เออใครอยากดูรถดำน้ำบ้างครับ ใครอยากดูรถดำน้ำนะครับผมเม้นบอกได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะได้ไปทำมานะครับ มันทำได้นะรถดำน้ำนะครับผม สุดยอดสุดยอด เฟี้ยวฟ้าครับเฟี้ยวฟ้าวและนี่ก็คือรถครึ่งคันนะครับกับโครงการคนละครึ่งนะครับที่เราได้เข้าร่วมกับช่างอั๋นไปนะครับผมใครอยากดูรถอะไรก็เม้นๆบอกได้นะครับผมเอาละครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับเฮ้ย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  ตกน้ำอีกแล้ว แรงจัดประหลัดบอก